คุณหนุ่ม กรรชัยหิวแสงมากเกินไปอย่าไปคิดสร้างคอนเทนต์เด็กควรจะกลับไปทำหน้าที่ตัวเองกลับไปเป็นเด็กธรรมดาไปเรียนหนังสือพ่อแม่ต้องหยุดเอาลูกมาทำหากินไม่ใช่พอโดนกระแสสังคมโจมตีก็วิ่งไปหาแสงที่พระพยอมสรุปแล้วเรื่องนี้แม่เป็นเรื่องนักสร้างคอนเทนต์และคนหิวแสงหลายๆคนมาบรรจบกันพอดี สังคมไทยมีแต่เรื่องไร้สาระเยอะมากแต่เรื่องไร้สาระนี้มันสะท้อนให้เห็นข้อเท็จจริงสัจธรรมข้อหนึ่งเหมือนที่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าท่านพระองค์มีพระราชดำรัสว่าคนเราเนี่ยถ้าต้องรู้หน้าที่ว่าตัวเองมีหน้าที่ทำอะไรและทำหน้าที่นั้นไปปัญหาจะไม่เกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้วมีการทะเลาะกันระหว่างกลุ่มเชื่อมจิตกับหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสทางช่องสามปรากฏว่าแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาประเด็นที่เป็นกระแสล่าสุดสืบเนื่องมาจากหนุ่ม กรรชัยได้มอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และลูกและนายธรรมราชสารปัญญาทนายความส่วนตัวในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งก่อนหน้านี้มีการออกหมายเรียกแล้วหนึ่งครั้งแต่ผู้กล่าวหาไม่ได้เดินทางออกมาและมีการเรียกอีกครั้งในวันที่ห้ามิถุนายนปรากฏวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมากลุ่มเชื่อมจิตได้เดินทางสน.ทองหล่อเพื่อให้ปากคำก่อนวันนัดจริงเท่านั้นเองหนุ่ม กรรชัยสติแตกเลยเดินทางไปสน.ทองหล่ออ้างว่าเพื่อติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเพราะมีความกังวลเนื่องจากเวลานัดกับตำรวจเจ้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและสหวิชาชีพไว้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่ดันมาก่อนกำหนดอาจจะทำให้เจ้าที่มีภาระรับภาระเพิ่มขึ้นสร้างความเสียหายต่อคดีความอื่นๆก็เลยมาในฐานะเจ้าทุกข์และอยากสอบถามความคืบหน้าคดีต่อมาพอถึงเวลาพิมพ์ลายนิ้วมือครอบครัวกลุ่มเชื่อมจิตร้องขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการที่ชั้นหนึ่งของสถานีแทนที่ปกติแล้วจะต้องดำเนินการที่ชั้นสองเพื่อเร่งนักข่าวทำให้หนุ่ม กรรชัยต้นอ้อเป็นหนึ่งและทนายความก็เลยโวยวายว่าตำรวจสองมาตรฐานให้อภิสิทธิ์กับครอบครัวนี้นอกจากนั้นแล้วยังมีกลุ่มนักข่าวของช่องสามและแฟนคลับของคุณกรรชัยมากดดันเจ้าหน้าที่ จริงๆแล้วการเดินทางมาให้ปากคำก่อนวันนัดเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลยเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา ที่สามารถมาก่อนวันนัดได้ส่วนเรื่องขั้นตอนปั๊มลายนิ้วมืออาจจะเป็นเรื่องของการรักษาสิทธิ์และคุ้มครองเด็กไม่มีภาพเด็กหลุดออกไปในสื่อซึ่งผมว่างานนี้คุณหนุ่ม กรรชัยขอโทษนะครับหิวแสงมากเกินไปเมื่อแจ้งความแล้วก็ขอให้รอให้คดีดำเนินไปตามกระบวนการจะสวยกว่าคุณไม่ต้องขนนักข่าวช่องสามขนแฟนคลับไปหาแสงถึงสน.ทองหล่อจริงๆคุณหนุ่มเป็นสื่อเป็นพิธีกรก็ควรน่าทำหน้าที่สื่อและพิธีกรต่อไปอย่าไปคิดสร้างคอนเทนต์สร้างดราม่ามันมากนักส่วนนักข่าวช่องสามที่เย้ยวๆก็ไม่น่าแปลกใจเพราะตอนนี้ช่องสามแทบจะเป็นช่องที่ไร้สาระที่สุดไปแล้วเรื่องราวมีสาระเรื่องที่ผลกระทบกับอิทธิพลอำนาจเรื่องราวตรวจสอบสังคมท่านผู้ชมท่านอย่าไปหาเลยช่องสามแม่งไม่เจอหรอกถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ช่องสามมันเละเทะมีแต่ประเด็นรับงานเช่นนายสรยุทธ์กับนักข่าวรายการข่าวสามมิติกินข้าวเก่าสิบปีโชว์นอกจากนี้ในเวลาต่อมายังมีการปะทะคารมกันระหว่างหนุ่ม กรรชัยกับตำรวจในโรงพักกรณีว่านายกรรชัยอ้างว่าจะปัสสาวะข้างในสนชั้นหนึ่งแต่ตำรวจไม่ยอมให้เข้าจนถกเถียงกันมีการแชร์คลิปในโลกออนไลน์คนดูก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าตำรวจทำไม่ถูกสุดท้ายวันอังคารที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาพลตำรวจตรีวิทวัฒน์ชินคำผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าพร้อมพันตำรวจโทณัฐกิจจอกโคกสูงรองผู้กำกับปราบปรามสนทองหล่อและ พันตำรวจตรีกฤษดาซอประเสริฐสารวัตรป้องกันปราบปรามสนทองหล่อซึ่งเป็นบุคคลในคลิปที่มีปากเสียงกับหนุ่ม กรรชัยได้ยกขบวนเดินทางมาถึงอาคารมาลีนนท์ไหว้ขอโทษหนุ่ม กรรชัยที่ตำรวจใช้กริยาไม่เหมาะสมจะปรับปรุงแก้ไข ผมเห็นภาพนี้แล้วผมขัดหูขัดตามากตำรวจถ้าทำหน้าที่ตัวเองดีแล้วยืนยันในสิ่งที่ตัวทำว่าถูกต้องจะมาขอโทษตามกระแสสังคมทำไมถึงขนาดขนคนมาในอาคารมาลีนนท์แทนที่เอาเวลาไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน สำรวจสรุปแล้วตำรวจแม่งก็หิวแสงทั้งบกนห้าทั้งตำรวจสนทองหล่อและหนุ่ม กรรชัยด้วยส่วนครอบครัวแก๊งเชื่อมจิตผมเองไม่อยากพูดถึงมากพูดหมดไปแล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดออกอากาศเมื่อปลายปีที่แล้ววันศุกร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชมไปย้อนอยู่ได้สรุปง่ายๆการที่ผู้ใหญ่แห่ไปกราบไหว้ปลกปลกเด็กประถมคนหนึ่งเพียงเพราะชื่อว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์อันนี้คือความป่วยหนักของสังคมไทยหลอกได้แต่คนโง่ๆเท่านั้นเด็กควรจะกลับไปทำหน้าที่ตัวเองกลับไปเป็นเด็กธรรมดาไปเรียนหนังสือพ่อแม่ต้องหยุดเอาลูกมาทำหากินทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ดีได้แล้วไม่ใช่พอโดนกระแสสังคมโจมตีก็วิ่งวิ่งหากระแสไปหาแสงที่พระพยอมและท่านผู้ชมรู้ไหมท่านพระพยอมก็กำลังต้องการแสงพอดีเหมือนกันไอ้เมืองไทยเนี่ยแสงมันเยอะเพราะว่าเป็นเมืองร้อนแดดออกทุกวัน ทุกคนก็เลยเคยชินกับแสงก็เลยต้องการแสงพระพยอมจับมือเด็กเป็ดแปดขวบแล้วบอกมือนี้สร้างคุณธรรมสร้างโลกนะโชคดี ท่านผู้ชมครับ สรุปแล้วเรื่องนี้แม่เป็นเรื่องนักสร้างคอนเทนต์และคนหิวแสงหลายๆคนมาบรรจบกันพอดีมีคนถามผมว่าผมรู้สึกยังไงกับข่าวนี้คำตอบคือผมอายุมากแล้วผมเห็นอะไรมามากเหลือเกินจนผมเห็นแล้วผมรู้สึกตลกขบขันทุเรศและสังเวชในสังคมไทยเซ็งกับสังคมไทยไปมันก็เท่านั้นเองแหละครับไม่รู้จะทำไงกับมันได้เพราะสังคมไทยแม่งเป็นสังคมด้อยปัญญามีแต่ความโง่ที่อยู่เหนือ ปัญญากันเยอะแยะไปหมดถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม